บ่ว่างดอกจ้ะแต่ว่าก็ห่อให้หมู่เนาะพ่อแม่พี่น้องจ้ะคือจั่งเฮาอยากเพิ่นอยากนี่แหละตัวอยากเพิ่นอยากนี่แหละเนาะจ้ะเนาะห่อเรียบร้อยละวันนี้แล้วดอกพ่อแม่พี่น้องจ้ะจะเซาห่อละจะเมื่อยจะไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำละทั้งออกจากป่าทั้งแล่นไปซื้อของทั้งแล่นมาห่อสปริงโรลเงินก็อยากได้ผักก็อยากเก็บคลิปก็อยากถ่าย <laughs> ห่อสองร้อยอันพอมื้อนี้มื้ออื่นจั่งห่อใหม่อุ้ยแกงหน่อไม้ใส่ปลาหมึกใส่จิ้งหรีดใส่ผักสะแงะหรือว่าผักชีไร่พู้นน่ะจ้ะฉลองกองข้าวใหม่เฮ็ดคือตั่วล่ะกองข้าวใหม่เด้อจ้ะเด้ออันนี้ของฝากจากมาดามเพิ่นนั่นล่ะมาดามเพิ่นซื้อให้น้องสวยซื้อให้ <coughs> พู้นน่ะเฮ้ยจิ้งหรีดลูกโดดปลาหมึกมีหยังก็ใส่ตั่วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพู้นน่ะมีอะไรก็ใส่เข้าไปมันอยู่เมืองนอกมันเลือกกินบ่ได้พู้นน่ะจิ้งหรีดก็เดะสุดยอดอีหลีหลานลูกหลานก็มาแตกเต็มบ้านพู้นน่ะหมู่ก็เพิ่งเข้ามาเอาสปริงโรลเมื่อกี้นี่จ้ะหมู่ที่ทำงานสั่งสปริงโรลเนาะอื้อหือใส่ผักสะแงะลงไปเสร็จแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพู้นพู้นน่ะสุดยอดบ่สิกินกับข้าวเหนียวเด้อบัดเทื่อนี้เด้อพู้นน่ะอุ้ยเลิศจ้ะเลิศกลิ่นหอมโชยชวนโหยหวน <laughs> โหยหวนทั่วบ้านเลิศขนาด